แล้วโจอี้พารวยมาแล้วค่ะ
นี่วิธีการจัดร้านของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมขายแล้วค่ะนะคะ เราก็มาตั้งร้านกันตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ มาถึงก็พร้อมขายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ และนี่ก็จะตอบคอมเมนต์ให้สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าข้าวมันไก่หน้ามอใช้กล่องไซส์อะไรนะคะ ในการทำข้าวมันไก่ ในราคา สามสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ เราใช้กล่อง บี แอล นะคะ ขีดหนึ่งศูนย์สี่ เอ นะคะ ในการใส่ในราคา สามสิบบาทนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ที่ตลาดไทยนะคะ ส่วนถ้วยน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะใช้ถ้วยขนาดหนึ่งออนนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่น้ำจิ้มไปประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเตรียมเป็นเซตไว้นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวมันไก่หน้ามอจะอยู่ร้านฝั่งทางออกพอดีนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ จากร้านข้าวมันไก่หน้ามอก็จะเป็นร้านกะเพรายี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีร้านกล้วยทอดนะคะ นี่ค่ะ กล้วยทอดนี้ก็จะทอดกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ทอดใหม่ๆร้อนๆเลย
ค่ะ อันนี้เซตเริ่มต้นที่กี่บาทคะ
ชุดละยี่สิบบาทนะครับ
ชุดละยี่สิบบาทค่ะ ทอดกันใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ
กล้วยมันราคาเดียวกันยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะคะ ก็คือขายดีทุกวันนะคะ สำหรับกล้วย
กล้วยทอดกับมันทอด
ทอดมันทอดนะคะ
กล้วยทอดจ้า
ค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดกันไม่ทันเลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ทอดไปขายไปค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ
นี่มีมันแล้วคุณพี่กิน